สบายดีพี่น้อง พบพ้อกันอีกแล้วพี่น้อง หาอยู่หากินกลางคืน สอนปลาซิว เป็นจังได๋ ทางนั้นลายเกิบแล้วพี่น้อง เฮาอันนี้บ่ เออ เฮาไวโพด กะเลียรอ ปาโธ่ น้ำนะ
บ่ไหวให้ย่อ
เออ
บ่แม่นขังเลยเฮ้ย
มันนี่แม่นเฮาขังแยงนี่เนาะ โอ้ เรียบร้อย
ตักอะไรไหม กุ้งไป
โอ้ย ใครก็น้อง แต่ปลาคักอีหลี คุณมาตักแม่คุณ ไปยืนเองเด้อนั่นนะ กู <laughs> มาตักก่อน โธ่ คักอีหลี
ดึงออกแน่ น้ำถ้ามีกระทิง เออ คุณเด้
ปาโธ่ พี่น้อง ยาวๆ มองเดียวรู้เรื่อง
เอาสิเกี่ยว สิเกี่ยว
สิขึ้นพุ้นบ่
เออ ไปพุ้นแล้ว
บ่จังว่าหักหลังกันไวแท้เนาะ
เฮามาแล้ว
เออ
ดึงเลย
จังได๋ก็แยงไปกอไม้ก็หาดหมดแล้ว
เอามัน
นี่ มาขึ้น มาขึ้น มองขี้หลาย <coughs> อุ้ย แจ๋ว ปาโธ่ ได้ฮอดเกิบ เฮ้ย ตักแล้วเอาลงลุ่ม
เอาลง เอาลง
เอา
มือและซาวออก
เออ แนวใดบาดนี้ ไปเฮ็ดแนวใดอันนี้
ออกว่าแต่ว่าอันนี้นะกุ้งโอ้ย
ตั้งเอาเบิดโลด เอายก
อ้าว มันสิเบิดแล้วนะ
เอาถึงหน้าว่าเขาเบิดเลย เออ โอ้ โอ้ย ยังได้อีกบาดหนึ่งไปขึ้นหั้นเด้อ
ตายอยู่ ยาวต่อ ยาวต่อ โอ้
ทางหลังมันออกมาแล้ว
มันต่ำโพด
น้ำ น้ำ น้ำ
อุ้ย ยังแจ๋วอยู่
ไป ไป ขึ้นพู้นแล้ว
ยาวต่อพี่น้อง ยาวต่อ เฮาต้องหาเลาะ หม่องเวินหม่องอิหยังมัน
ลาดหัวแตก นี่
โอ้ น้ำก็สุดยอด
ไ
ไหลเอา ไหลเอา ไหล
อย่าเอาไว้ไปนะหมอ เพิ่นอยากว่ายไปนำมัน ย่อ ย่อย่อ
โอ้ย มันหลุดเด้
เอาใหม่ เอาใหม่
มันเถี่ยแล้วนะ
ยิกๆ ให้มันลงก้อนกันซะก่อนจั่งตัก
จั่งว่า นี่ สั้นลงแบบนี้ก่อนนี่ ลูกพี่
แล้วบ่เคยไปสอนปลาซิวกับผู้สาวแล้วบ่ฮู้วิธี
บ่ ข้อยก็บ่เคยสอนกับผู้สาวคือกัน
เพราะเรื่องมีแต่ขี้เหยื่อนี่
เอาเลยพี่น้อง ถ้าแม่นว่าอันนั้นโอ้ยเนาะ ปลา ปลานะพี่น้อง อายุเจ้าฮู้อยู่ เขาย่านเจ้ามีฮู้ดอกหวา
สูง เอา เฮาลงกะเพียงนี่เฮามื้อน่ะ แล้วนี่น้ามองแต่นะหันเลิกน่ะ
นี่สั้นเฮาสั้นนี่เนาะ
นั่นนี่นะบ่ได้เลิกนี่มองนี่
เอาขึ้นสูงๆ พุ่นเนาะ มันตักบ่ได้ มันตักบ่ได้พุ่นน่ะ
สูงบ่
เอ้า น้ำมันบ่ได้ไหลเฮ้ย เลิก
ไวไวพุ่นกุ้ง
เป็นไรมาเฮ้ย เดี๋ยว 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 โอ้โห ลัดบ่นี่นะ ไหลๆ เฮ้ย ไหลๆ ไหล
มาเลย ไหลมาเลย
มึงแน่นี่
โอ้ย
โอ้ย มึงแน่นะพี่น้อง ป๊าด
โธ่ ข้างหน้ามือนะ ปะกี้นอนแซวๆ มองตัวเซอร์เวสนั่นได้จ้ะ
ได้อยู่ ได้อยู่ อินได้อยู่ แจ๋ว มาเฮ้ย เอาสิตัก อันนี้นะ เออ
ว่าคนติดตามเท่าไหร่เลยในยูทูบเนี่ย
บ่หลายนะ มันก็เฮ็ดเว้ย
ติดตาม
บ่
โอ้
ตักจ้ะ
ว่าเจ้าเฮ็ดได้เป็นปีแล้ว
ยัง มันหาดอะแยงนี่บ่
ได้เงินใช้แล้วบ่
บ่นะ ยังบ่ทันได้ โอ้ คันบ่ฮอดปีอยู่ บ่ คันผู้บางคนผู้เขาอันเฮ็ด มันคนติดตามหลายกับคนเบิ่งหลายก็ห้อย 4-5 เดือนเขาก็ได้เงินแล้ว
เออ
แต่ของเฮาก็เฮ็ดไปตามบ้าไปนี่แหละ รอบัตรนะ ข้อยก็สิลงกรุงเทพฯ อยู่
ลงไปเฮ็ดถ่ายอยู่กรุงเทพฯ เนาะ
หาเฮ็ดงานนั่นแหละ <laughs> มันบ่รอดได้
ก็พื้นยูทูบกับผู้ไปได้ก็ได้
ดีได้ ผู้ได้ดีเขาก็ได้ดีได้ เขาได้เขารถใหญ่รถยิงพู้นแหล้ว
เออ คือบักอันนั้นเด้ บักอัน
พวกบักอันนั้นเด้
บักแบบอากอยน่ะนะ
เออ โอ้ย ผู้ติดตามมันสิพอ 500,000 ละ
เออ มันก็
คือว่าแล้วมันก็ดื้อ มันก็เฮ็ดตั้งแต่มันยังเข้าโรงเรียน มันบ่ดื้ออีหลีมันน่ะ มันก็เฮ็ดไปเรื่อยๆ แค่นั้นนี่แหละ
นี่ก็จะห้ามจุดนี้จ้ะ
ห้ามนั่นนี่เคยนี่
นี่จุดนี้มันตื้นอยู่
อาโก
แห้งนะเจ้าพูดนะ
เอาอีกเลย อาโก บาดนี่บาด
สวัสดีครับพี่ๆ นะ เอากระตา
พี่น้อง
ถอดลงไปเนี่ย
เอาแล้วเฉยนะเด้ มันสิตำปลาเด้ เอาโลดโลดโลด
โซโล่ โอ้ย บักถือนี่สงสารหน้าแข้งเด้จักหน่อย โลโล
บาดพุก
บ่เห็นแต่ยาวๆ
คือว่าแดงหัวแดงเฉลือดอยู่ ลัดๆ ตัวค่อยสิลัดไว้ เฮ้ย เตะขึ้นมาเลยนะ ตามแยงนะ
โอ้ อย่างเงี้ย
ยางแฮงโพดบ่ ขึ้นนี่แล้วหม่องมันสุดเด้
ค่อยๆ กันนี่
ไล่ออกมา
จ้ะ
อุ้ย อุ้ย ไล่แล้ว
เอ้ย
เอา ตัก ตัก
แจ๋ว
หาจอบอะไรอันนี้ ซ่อนที่นี่ฮอดครัวนี่ใกล้เติบบ่
บ่ไกล
ฮะ
โอ้ ไกลเติบได้กันซ่อนฮอดครัวนะ
ตัวใหญ่นี่เนาะ ตัวละเป็นโลนี่ห้วย
เจ้าก็หึ้นลังน้ำบึ้มๆ มาเจ้าวะ
เออ
เออ นี่ โอ้ คุณ นี่ นี่ มันก็มีอยู่ได้ เออ ประมาทผ้าขี้เมียง เนาะ
มันก็ขึ้นมาเนาะ มันก็ดี
อ้าว บ่ขึ้นได้น้ำเนาะ เจ้าก็สร้างว่าวหลาย
เออ เฮ็ดคือได้ไหม
โอ้ คือแล้วก็เอาคำเคย
เออ
แน่ เมื่อกี้คือบ่เอาคำเคย มันคาละงางบ่ ปลาซ้ำนี้นะเฮ็ดแจ่วอันเขาคือเขาเว้าน่ะเนาะ พอดี ขมขี้
ไปใส่มันก็หมุ่นไปแล้ว
เขากระเทินแล้วกันใส่นะ น้ำแดงๆ แบบนี้เบิ่งลุ้นเบิ่งว่ามันสิเป็นจั่งใดเนาะ ปลาตัวคือย่างไวแท้บาดนี้ มันบ่คาตอบ่บาดนี้ นั่นดิ ใครก็ลงน้ำเพียงแอวได้
เก็บ 5 เก็บ 10 ไปนี่ละ
หาจุดไม้อีกเลย
เขาสอนยามหนาวนั่นเป็นจั่งใด เขาสอนยามหนาวน่ะได้บ่
ได้ มีแต่กุ้ง
ได้
บ่
คันน้ำจะหน่อยเกี่ยวข้าว
หมอหม่องซุจะไปนะมีหม่องสอนบ่ น้ำก็ อันนี้มันหัวตาดบ่ เออ นี่คือยุกลูกนี่นะ
นั่น เอาแล้วสำนึก
เอ้ยยะ เจ้าสิขึ้นไส
มันนี่มันไปยังบ่ได้ย้อนคาแล้วนี่แหละ
คาตอ ขึ้นนี่บ่
โอ้
อีหยา
อุ้ย ตัวโลงดีวะคุณ
นี่
ขี้นอนนะ เบิ่งนกกุ้งแล้วแล้วกุ้งตักกุ้งทิ่มนะ
นี่ไม่ได้กุ้ง
แมงมุมก็พอแมงมุม สั้นลงตอนก็บ่
โอ้ มันเอาไม้มัน
เคาะมือแน่นี่
บ่ได้เบิ่งแต่กุ้ง
มานอยู่แต่ว่า
โตนเอาแต่น้ำให้เต็ง
โอ้ตักมีแต่ปลาซิวนะปลาขาวจั่วเรียโล มาเรื่อยๆ บานนี้คือจังว่าเป็นตาคักแท้ อู้ ใช่ปลาโธ่สังนุ่นเบิ่ง
ยกขึ้น
ตัวใหญ่อยู่
ตัวปลาซิวปลาซิวตัวใหญ่เออนี่ ปลาซิวน้องกับตัวลูกไว้นี่แล้วนี่ โอ้เอาเดี๋ยวข้อกระปูนะ
เฮ็ด
แมงพี่แล้วว่าตอบหน้าตอบตานี่บัดนี้
เฮ็ดได้นี่เอาบ่
เอ้า
เอาหยัง
กระปูนี่นะที่ดิน
เอาโลด
เหยื่อนี่
ตัวกระสังว่า
ไปทางเลย
นี่
ไปลงห้วยไป
เห็นบ่พี่น้องปลานะปลาซิวนะพี่น้อง สังเกตเบิ่งพี่น้องแถมไผ่เฮานะ
เอาตัวนี้ก่อนนะตัวมองมันลายนี่ก่อนนะ
เอามองนี่ก่อนนะเฮ้ยนี่นี่นี่ มันขึ้นต่อหน้าต่อตาเขาโดนนี่นะ โทษโทษโทษ ปาดพิลึก
อย่าเข้าไปอย่าเข้าไปให้เฮาว่ายแม่
พี่น้อง รุ่นรุ่นพี่น้องรุ่นรุ่นรุ่น ค่อยค่อยค่อย
เอาหายถ่ายแล้วไหล
ย่อมองนี่โลดค่อยว่ะ แฮน บ่าวไล่มา
เอาได้หนึ่งนะเฮ้ย
เอาไปที่คืนเบิด เต็มเลยแหละ
อู้มันออกเบิดบ่จัก
มันคืนแลนขึ้นพุ่นตอนไหนนะ
บัดซุ่มอีกแล้วพี่น้องบัดซุ่มอีกแล้ว ซุ่มหญ้าสิขึ้นในนี่บ่หรือว่าจังได๋
เอาเลยบ่
โอ้ยแจ๋ว พี่น้อง ปลาขาวงามจังเลย ปลาขี้นอนกับกุ้งเนาะ งามเลยพี่น้อง เอาละพี่น้องเฮาก็จะได้อำลาพาจากปิดคลิปกันเนาะพี่น้องเนาะจังได๋ก็ ขอมอบขอบใจ FC เบิดสุขุสุคนที่เข้าเบิ่งมาส้มส่องบ่าวชัย ฝากกดไลค์กดแชร์พี่น้องกดกระดิ่งแจ้งเตือนพี่น้องเพื่อที่จะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆไว้พ้อกันคลิปหน้าพี่น้องสบายดี